กรี๊ด หนุ่มสุดฮอตยืดอกรับมีแฟนแล้ว ทำสาวๆ อกหักทั้งประเทศ ไม่โสดแล้วจากเพื่อนเลื่อนสู่แฟน ขึ้นแท่นขวัญใจวัยรุ่นฟันน้ำนมไปแล้วสำหรับสองหนุ่มสุดฮอตฮาย ธันวาร้องนำและเซน นครินทร์เบสวง Paper Planes จากค่าย Genie Records เจ้าของเพลงดังทรงอย่างแบด แบดบอยที่ตอนนี้เด็กๆร้องกันทั่วบ้านทั่วเมือง ล่าสุดฮายได้ไปออกรายการ Woody เอฟ เอ็ม และเปิดใจถึงเรื่องราวความรัก ยอมรับว่าตอนนี้มีแฟนอยู่ครับ เป็นความรักที่ดีอยู่กันแบบเพื่อนเข้าใจกัน เพราะว่าเป็นเพื่อนกันมาก่อน ในตอนแรกจริงๆเขาไม่ชอบผมด้วยซ้ำด้วยลุคภายนอก เพราะผมเป็นคนไม่ค่อยยิ้ม เพราะว่ามีปัญหาชีวิตค่อนข้างเยอะ ในช่วงที่เราเหมือนกับว่าสร้างตัวเองครับ แล้วมันมีแต่เรื่องเครียดๆ หน้าผมก็จะไม่ค่อยยิ้ม พอในวันที่เริ่มพร้อมทุกอย่าง ผมเป็นคนที่ยิ้มมากขึ้นเรื่อยๆ โดยไม่รู้ตัว ซึ่งแฟนผมเขาไม่ค่อยชอบผมในตอนนั้น เหมือนขี้แอ๊กไม่ค่อยเอาใคร แต่ว่าณวันหนึ่งเขาเห็นการเปลี่ยนแปลงของเราทั้งเรื่องชีวิตทั้งเรื่อง mindset ค่อยๆเติบโตขึ้นต่อสู้ดิ้นรน พัฒนาตัวเองเขาก็เริ่มชอบเราละลายอคติ ตอนนี้ผมว่าเขาชอบผมมากนะ แล้วผมเป็นแพนิค แฟนก็จะเป็นคนที่ไปหาหมอด้วยตลอด